วันนี้เรามารู้จักกับต้นเบาบับ ต้นไม้แห่งชีวิตนะคะ มีถิ่นกำเนิดที่แอฟริกา แถบทะเลทราย แล้วก็มาดากัสการ์ ออสเตรเลียนะคะ เป็นต้นไม้แห่งชีวิต เป็นต้นไม้ที่ใช้ในการมีคุณประโยชน์ในการดำรงชีวิตมากๆเลย เป็นต้นไม้แห่งจิตวิญญาณ มีคุณสมบัติมากมาย หลักๆถึงแปดประการเลยทีเดียว วันนี้เรามารู้จักกับต้นเบาบับ ทำไมออสเตรเลียถึงมีต้นเบาบับ ต้นใหญ่ๆ เหมือนแอฟริกา คนชนเผ่าพื้นเมืองเป็นคนผิวดำ นั่นเอง นะคะ <laughs> แล้วเป็นต้นไม้แห่งจิตวิญญาณนะคะ ต้นไม้แห่งจิตวิญญาณ ศูนย์รวมของจิตวิญญาณ ศูนย์รวมของจิตใจ ศูนย์รวมแห่งชีวิต เพราะเขามีประโยชน์มากมาย อ่า ข้อที่หนึ่ง เขาเป็นต้นไม้ที่ อายุยืนมาก ถึง ห้าพัน ปีเลยทีเดียว แต่ต้นหลักๆที่มีชีวิตแล้วยังอยู่ ก็คือ สองพัน ปีที่แอฟริกา แถบทะเลทราย เจอพบแล้วที่ออสเตรเลีย หนึ่งพันสองร้อย ปี อ่ะ ต้นจริงที่ใช้ในการทำพิธีกรรมต่างๆของชนเผ่ายังอยู่มีชีวิตและหญิงก็สัมผัสมาแล้ว ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาแล้วล่ะ เราก็ได้เจอไปพร้อมๆกันเดี๋ยวจะค่อยๆลงให้ดูนะจ๊ะ วันนี้เรามาพูดถึงต้นเบาบับที่เขา เป็นต้นไม้ที่ ให้ชีวิตเป็นต้นไม้แห่งชีวิต เขาสามารถเก็บน้ำได้ถึง หนึ่งแสนลิตรในหนึ่งต้น ต้นใหญ่ทำไมเขาถึงเก็บน้ำได้ เขาเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ เขาบอกว่า คนชนเผ่าบอกว่า พระเจ้าปลูกต้นไม้ต้นนี้ผิดด้าน เพราะว่าด้านล่างใหญ่ ด้านบน จะเป็นเหมือนราก จะเป็นกิ่งก้าน ในระดับเดียวกันเหมือนรากที่ชี้ออกไปทั่วเลยแบบนั้นเลย แล้วต้นเบาบับมีถึงเก้าสายพันธุ์เลยทีเดียว ต้นเบาบับสามารถปลูกได้ในเมืองไทยด้วยแหละ แล้วก็มีคนปลูกแล้ว หลายคน แล้ว หญิงก็มีเมล็ดพันธุ์มาแล้วล่ะ เมล็ดพันธุ์ของเขา เปลือกของเขา ทุกอย่างมีประโยชน์ ใบของเขาทานได้ เมล็ดของเขา ทานได้มีวิตามินซีหลายชนิดเลยทีเดียว เมล็ดในปลูกขยายพันธุ์ได้ ใช้เอามาสกัดเป็นน้ำมันได้ด้วย เปลือกของลูกของเมล็ดพันธุ์แข็งใหญ่ ทำเขาเอามาทำเป็นที่ตักน้ำ กระบวยตักน้ำ หรือเอามาทำเป็น ถ้วยใส่อาหารได้ ต้นที่ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากไม่มีวันที่จะหยุดเจริญเติบโตคุณ <coughs> นั่นแหละค่ะวันนี้เราก็จะมาดูที่ต้นไม้แห่งชีวิตเพราะเป็นศูนย์รวมของเขาคนแอฟริกาแถบทะเลทรายแถบทะเลทรายค่ะ เรื่องจริงค่ะเขาทำเป็นห้องสมุดทำเป็นบ้านพักตากอากาศทำเป็นที่อยู่อาศัยทำเป็นบ่อน้ำของเขาเลยทีเดียวและทำเป็นเรือสำหรับ ยานพาสำหรับพาหนะ ล่องน้ำได้ด้วย ค่อยเป็นค่อยไปวันนี้มา เจอกับต้นไม้แห่งชีวิตในทริปนี้ตามกันในทริปหน้า